คุณหมอส้มคะเราสามารถฉีด sculptra แทนการฉีดฟิลเลอร์ได้ไหมคะ
Sobe, desce, para, depois joga na minha cara e faz.
คนไข้เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมหัตถการบนโลกใบนี้นะคะทำไมต้องมี sculptra ต้องมีการฉีดฟิลเลอร์รวมถึงค่ะ การฉีด toxin หรือเจ้าตัวโบท็อกนั่นเองค่ะ เพราะว่านะคะหัตถการแต่ละชนิดนั้นออกแบบมาเพื่อรักษากันคนละชั้นผิวค่ะ เพราะผิวหนังของคนเรานะประกอบไปด้วยหลักๆนะประมาณ 5 ชั้นผิวด้วยกันค่ะ และสิ่งที่ฟิลเลอร์นะคะเขาสามารถทำได้ดีนะคือการ fill volume นั่นเองก็คือชื่ออย่างตรงไปตรงมานะคะก็คือฟิลเลอร์และอีกสิ่งหนึ่งค่ะที่สามารถทำได้ดีเช่นกันนะคือการยกพยุงตามแนวเส้นเอ็นต่างๆ แล้วก็แก้ไขปัญหาพวกโครงสร้างนะตามตำแหน่งกระดูกเพื่อให้มีความยกกระชับ แล้วก็โครงหน้ามีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ และหากแพทย์ค่ะที่มีความชำนาญการนะคะเขาสามารถรังสรรค์นะผลลัพธ์จากการฉีดฟิลเลอร์นะโดยการเพิ่มมิติใบหน้าของคนไข้ให้มีส่วนเว้าส่วนโค้งและก็ละมุนขึ้นได้นะจากการฉีดฟิลเลอร์ค่ะ ส่วน sculptra นะสิ่งที่เขา